สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับปากตัวจริงแบบนี้อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้ต้องบอกเลยทีเดียวว่าจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพูดคุยกับพี่อรอนงค์ปัญญาวงศ์นะคะ เพราะว่ามีรางวัลการันตีเป็นถึงนางสาวไทย แต่ความสวยค่ะ ของเขาเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย แต่จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยค่ะ
จากปากตัวจริงนะคะกับพี่ออนค่ะ
ก่อนอื่นต้องถามค่ะว่าการใช้ชีวิตในวงการบันเทิงตั้งแต่แรกจนถึงทุกวันนี้ค่ะ มีการใช้ชีวิตอะไรยังไงบ้างบอกน้องๆนิดนึงพี่ออน
การใช้ชีวิตในวงการบันเทิงของพี่ออนนะตลอด 29 ปี <laughs> ก็เป็นตัวของตัวเราเองมากที่สุดแล้วเราก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรค่ะแล้วก็พยายามทำในสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็เป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนกับคนที่อยู่เบื้องหน้าหรือเบื้องหลังก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการวางตัวของเราเนี่ยก็น่าจะให้ดูเหมาะสมกับกาลเทศะแล้วก็การรับผิดชอบงานที่เราได้รับมอบหมายค่ะ
เรายัง ค่ะพี่อย่างนี้แบบว่าก็ผ่านมาหลายอย่างเนาะทั้งข่าวดราม่าเอ่ยอะไรเอ่ยแบบมีการใช้ชีวิตหรือว่าผ่านตรงนั้นมายังไงบ้างครับพี่ออน
ก็ที่ผ่านมาก็มีข่าวเกี่ยวกับดราม่าเกี่ยวกับการทำงานหรืออะไรเงี้ยค่ะพี่ออนว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องยึดมั่นนั่นคือการใช้ชีวิตในแบบฉบับของตัวเราเองแล้วก็การแสดงตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นสิ่งที่คนสามารถยอมรับได้ง่ายเราไม่ต้องไป แอปหรือว่าเสแสร้งให้แบบว่าตอนนี้ฉันโอเคอย่างเงี้ยคือถ้าไม่โอเคก็บอกเลยว่าไม่โอเคการแสดงความจริงใจเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็จะทำให้ประชาชนรับรู้ได้ว่าณตอนนี้อรอนงค์เป็นยังไงบ้างหรือว่าศิลปินดาราคนนี้เป็นแบบไหนบ้างเนี่ยเพราะว่าการใช้ชีวิตที่เราอยู่เบื้องหน้าแล้วมีประชาชนคอยดูหรือว่าคอยแบบสอดส่องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นสิ่งที่หลายๆคนอาจจะบอกว่าลำบากนะเราต้องพยายามแอปดีต่อหน้าอะไรเงี้ยจริงๆแล้วไม่ควรเลยค่ะควรจะแสดงตัวตนที่แท้จริงของเราออกไปแล้วก็สิ่งไหนที่เราคิดว่าดีสิ่งไหนที่เราคิดว่าควรทำก็ ทำในแบบฉบับของเราแล้วเรารู้ว่าเราทำไปแล้วไม่กระทบใครหรือว่าไม่เป็น ข้อเสียก็สามารถทำเองได้เลยค่ะ
นี่ก็เป็นแค่ช่วงแรกของการใช้ชีวิตการเข้าสู่วงการบันเทิงของพี่อรอนงค์ปัญญาวงศ์นะคะก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เขามาพูดถึงนะคะในการใช้ชีวิตสู่วงการบันเทิง แต่ชีวิตของครอบครัวจะเป็นยังไงนั้นต้องบอกเลยว่าก็ถือว่าเป็นหญิงแกร่งอีกหนึ่งคนเลยทีเดียว ไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยค่ะ ค่ะปีที่ผ่านมาแบบมีข่าวแบบเราเลิกราแบบเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนู่นนั่นแบบมันลำบากใจไหมคะพอจะผ่านจุดๆนั้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าพูดถึงว่ามีข่าวเรื่องของการเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวลำบากไหมจริงๆมันก็ต้องลำบากนะคะเพราะว่าการที่เรามีชีวิตคู่ที่แบบว่ามีสามีภรรยาแล้วมาเลิกรากันเนี่ยมันก็จะ เหมือนชีวิตเราขาดหายอะไรไปแต่ว่าด้วยวัยของเราโชคดีที่พี่ออนมีลูกคอยเป็นกำลังใจมันก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถข้ามผ่านตรงนั้นมาได้แล้วก็ก้าวเดิน move on ต่อไปเพราะว่าชีวิตของเรามันไม่ได้หยุดแค่การมีชีวิตสามีภรรยาเท่านั้นเรายังต้องอยู่เพื่อลูกอยู่เพื่อตัวเราเองด้วยเพราะฉะนั้นการ move on แล้วก็มองไปข้างหน้าเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรทำแล้วก็ไม่จมปลักอยู่กับอดีตไม่จมปลักอยู่กับเรื่องราวที่ทำให้เราเนี่ยหม่นหมองหรือว่าเศร้าใจการทำให้เรามีความสุขกับการทำงานอยู่กับลูกอยู่กับ สิ่งแวดล้อมที่รับเราอะไรเงี้ยพี่ออนว่าอันนี้คือสิ่งที่เราสามารถทำได้แล้วก็พยายามหาแนวทางหาข้อคิดการดำเนินชีวิตโดยใช้หลักของ ทางพระพุทธศาสนาหรือว่าหลายๆทางที่เราคิดว่ามันจะทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
เขาบอกว่าตอนนี้แบบว่าพี่ไปทางสายธรรมเลยแบบ นู่นนี่นั่นกิจกรรม
จริงๆต้องบอกก่อนว่าหลักธรรมเนี่ยเราใช้ดำเนินชีวิตมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันทำให้การใช้หลักธรรมเนี่ยเข้ามา ดูแลเยียวยาจิตใจของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วมันทำให้เราเนี่ยเข้าใจถึงสัจธรรมได้มากยิ่งขึ้นมากกว่าค่ะเพราะจริงๆเราต้องบอกก่อนว่าบ้านเราเนี่ยเป็นเมืองพุทธเพราะฉะนั้นการศึกษาหาข้อมูลหรือว่าศึกษาเรื่องของธรรมะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พวกเราควรจะทำอยู่แล้วเพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตของเราเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วตัวเราเองนี่แหละเป็นที่พึ่งที่ดีที่สุดเมื่อเรามีหลักธรรมคอยเป็นแกนในการหล่อหลอมหรือว่าการดำเนินชีวิตเนี่ยมันจะทำให้เราไม่เดินไขว้เขวหรือว่าเดินสเปะสปะหรือเดินไม่รู้ทิศทางการมีหลักธรรมทำให้เราเนี่ยสามารถเดินหน้าต่อไปได้อย่างมีความสุขค่ะ
น้องๆก็โอเคแล้วใช่ไหมครับพี่
น้องๆก็โอเค
ที่มีการพูดคุยกับ
ใช่ค่ะเพราะว่าคือจริงๆเรื่องราวก่อนที่จะเกิดการหย่าร้างหรืออะไรเงี้ยค่ะเราก็ได้มีโอกาสคุยกันกับลูกๆก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะ
สุดท้ายนี้ค่ะอยากจะฝากอะไรกับถึงแฟนๆที่คอยติดตามผลงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
การดำรงชีวิตของเรา
ค่ะก็อยากจะฝากนะคะว่าเรื่องของการดำเนินชีวิตของพี่ออนเนี่ยก็ต้องดูกันต่อไปยาวๆค่ะเพราะว่าเรื่องราวของชีวิตเนี่ยมันไม่ได้จบเพียงเท่านี้การดำเนินชีวิตของเราเนี่ยยังดำเนินต่อไปแต่การทำงานในวงการบันเทิงของพี่ออนก็ฝากด้วยนะคะสำหรับละครหรือว่าผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆถ้ายังไงก็ฝากพี่ๆประชาชนนะคะช่วยสนับสนุนพี่ออนด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ฟังจากปากเจ้าตัวพี่ออนอนงค์นะเราก็ได้การใช้ชีวิตทั้งชีวิตการทำงานชีวิตคู่นะคะแล้วก็เรื่องอื่นๆในหลักธรรมการดำรงชีวิตถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ออนอนงค์ปัญญาวงศ์มากๆเลยทีเดียวที่ให้แง่คิดดีๆกับรายการจากปากตัวจริงของเราแต่สำหรับวันนี้ค่ะเวลาของเราหมดลงแล้วกลับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับดาราท่านไหนจากปากตัวจริงสวัสดีค่ะ